บางแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน ดิสเบรคหลังเนาะ อันนี้มันเริ่มบางแล้วก็มันเป็นเส้นแล้วครับ สิ่งที่แนะนำก็คือเขาให้เหลือความบางอยู่ที่ สี่มิล ก็คือสมควรที่จะเปลี่ยนแล้วเนาะ ผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ เป็นของ รีเบล รีเบล ก็จะเป็นจานกลมเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าจานกลมอ่ะมันมีพื้นที่สัมผัสที่ใหญ่กว่า เยอะกว่านะครับ นี่ดูเทียบกัน อุปกรณ์ที่ต้องใช้ครับ หนึ่งเลย สำคัญ นี่ ไขควงต่อครับ เบอร์หกมิล อันนี้ผมแอบต่อออกไปแล้วแหละ ล็อกไทครับ อุปกรณ์ถอดล้อ อันนี้ก็คีบเพลา ค้อนครับ แล้วก็หกเหลี่ยม ผมมาเริ่มกันเลย ไม่น่ายากนะครับอันนี้คือฝั่งลูกปืนครับ ก็เราก็เช็คลูกปืนดูด้วยว่าคอนหรือเปล่า อันนี้สวยงามครับ ก็จะเป็นข้างนอกข้างใน ลูกปืนไม่คลอนมาดูฝั่งนี้ครับฮึบสิ่งที่ยากที่สุดในขั้นตอนนี้ก็คือการถอดตัวจานเบรกโดยนี่ครับตอกเข้าไปเลย อันนี้ออกแล้ว มีล็อกไทนะของเดิม ล็อกไทหน่อย นิดเดียวพอ เดี๋ยวเอาไม่ออก เอ๊ะฝั่งนี้ เปลี่ยนลูกปืนครับ ติดอะไร ปืนฝั่งนี้ก็ไม่คลอน ใส่ เขาเรียกยางรองกลับไปที่เดิม นะครับ อย่าลืมบูทนะครับ นี่ก็ ดูหน่อยครับสวยงามหรือเปล่า เรียบร้อยจบการรีวิวครับ เปลี่ยนดิสก์เบรคหลังของเจ้า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์